สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำเองนะคะ เราไปดูอย่างแรกกันเลย นะคะค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเป็น Hello Kitty สีชมพูนะ โบสีเหลือง นี่ อันนี้ราคาอยู่ที่ 40 บาทนะ ไม่แพง 40 บาท นะคะนี่สโลนะดูนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่2กัน ค่ะชิ้นที่3ก็จะเป็นอันนี้นะ นี่เห็นข้างหน้าไหมว่าเงาไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำไอตัวนี้กันไอตัวที่มันเงาเงาอ่ะอย่างเงี้ย นี่ใครไม่รู้สูตรแล้วหรอก <laughs> สูตร นะชิ้นที่3ก็จะเป็นอันนี้นะ ชิ้น2สีนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่25 บาทนะ นี่ กดเด้งดึงเด้งดึง เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่3กันเลยค่ะชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นขนมปังมีไส้สีขาวนะคะแล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่นะ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่20 บาทนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่4กันใช่ชิ้นที่4ปะใช่ชิ้นที่4ไปดูชิ้นที่4กันค่ะค่ะที่4ค่ะก็จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสใช่ปะขนมปังอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอันจิ๋วนะ อันนี้ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่10 บาท ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่15นะ15ปกติมัน20 บาทแล้วลดราคาเหลือแค่15นะคะ แต่เราไปดูชิ้นต่อไปกัน นะ ค่ะในชิ้นที่5แล้วนะคะก็เป็น ยามโร อะไรนะ มิเนียมยามโรมิเนียมนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่30 บาทนะ นะ จริงๆมา35ลดราคาเหลือแค่30 บาท นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่6กันเลยค่ะชิ้นที่6ก็จะเป็นคัพเค้กอันนี้มีพวงกุญแจนะอันนี้ราคาอยู่ที่30 บาทนะคะ นี่ดูหูนี่มาก เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่7กันเลยค่ะค่ะนี่ก็ชิ้นที่7นะ อันนี้เราขายราคาอยู่ที่50 บาท ไอขนมปังอันนั้นอะที่มีอันจิ๋วอันนั้นอะเราขายคู่ดีกว่าเราเปลี่ยนเป็น30 บาทเราขายคู่แล้วนะไออัน2อันนี้เดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่นะเราขายคู่อันนี้อยู่30 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่8กันเลย นี่นะคะชิ้นที่8ก็จะเป็น ปังถูกกัดนะ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่20 บาทเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่9กันเลยค่ะทีนี้ก็จะเป็นปังอะไรนะปังบันหรืออะไรเนี่ยแหละบันบันปะ อันนี้ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่25 บาท นะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันค่ะ ค่ะชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่10นะคะก็จะเป็น ปังช็อกโกแลต โรยหน้าด้วยไอ้ท็อปปิ้งอะไรเนี่ย อันนี้ก็30 บาทเหมือนกันค่ะ slow นะคะ จริงๆ slow นะคะไม่ใช่ slow เข้าถุงนะจริงๆ slow มากเลยนะคะดูนะ อันนี้เป็นซอสล่าสุดที่ดีมาก slow ติ้ง <laughs> แต่เรามาดูชิ้นที่11กันค่ะชิ้นนี้ก็ เป็นชิ้นที่11นะ เป็นแยมโรชาเขียวอันนี้ชิ้นที่12ค่ะเป็นมาการองสีฟ้าไส้สีเหลืองนะ ค่ะ อันนี้เราขายคู่นะคะ อันนี้เราขาย35 บาทแล้วราคาเหลือแค่30 บาทนะคะ นี่เป็นชาเขียวกับอันนี้นะคะ แต่เราไปดูชิ้นที่เท่าไหร่อ่ะ12นะคะนี่นะคะชิ้นที่12นะคะก็จะเป็น อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แซนด์วิชแซนด์วิชนี่หรือส้มนะคะ อันนี้เป็นรสชีสนะคะอันนี้ขายคู่อันนี้ราคา อยู่ที่30 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ30 บาทตอนนี้ 10 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่13กันค่ะอันนี้ชิ้นที่13นะคะก็จะเป็นข้าวปั้นหน้ากุ้งนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่14นะคะก็จะเป็น ข้าวปั้นเหมือนกันอะหน้าเขาก็จะอันนี้หน้าของข้าวหน้ากุ้ง นี่หน้าของอันนี้นะคะ หน้าปลาดิบ สองอันนี้เราขายคู่ นะคะ นี่สองนี้เราขายคู่นะ ปกติราคาอยู่ที่30 บาทตอนนี้ราคาเหลือ25 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่15กันค่ะ ค่ะชิ้นที่15ก็จะเป็นเค้กนะคะ นี่ชิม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 อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ชิ้นที่16นะ เป็นเค้กฝรั่งเศส อันนี้เป็นนี้อันนี้เราไม่ได้ขายคู่นะแต่ถุงหมดใครแบบใครสั่งเราก็จะแยกให้ ชิ้นนี้ อันชิ้นจริงๆสโลว์นะคะดูนะ
อย่าทำให้ขอไปกลัวมาก
ชิ้นนี้ราคาอยู่แค่10 บาท ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 35ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่30 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกัน เอ๊ะเป็นชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว ชิ้นที่17ใช่ไหมคะดูชิ้นที่17กันค่ะ ชิ้นที่17และก็ชิ้นที่18นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขายคู่นะ ชิ้นนี้เราขายแค่5 บาท วายกล้องตก ไม่เป็นไร ชิ้นนี้ราคาอยู่แค่5 บาท ชิ้นนี้ราคาอยู่20เมื่อกี้กล้องตกนะคะ ขออภัยด้วย นี่นะ พอราคาสองเราก็จะแยกให้เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว ชิ้นที่อันนี้10 7 18เอ๊ะ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้นับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้ามดูชิ้นต่อไป เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลย เราไม่ได้นับเลยนะเมื่อกี้กล้องตกที่เราลืมเลย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นไอติมนะคะ แล้วก็ซาลาเปา นี่แล้วก็อันนี้ราคาอยู่แค่10 บาท อันนี้ราคา10เอ้ย15ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่10 บาทนะคะ ไม่ได้ขายคู่นะ เดี๋ยวพอเราใครสั่งเราจะแยกให้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์กับโดนัท เราไม่ได้ขายคู่ โดนัทเราขายอยู่15ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่10 บาทนะคะ แฮมเบอร์เกอร์เราขาย30ตอนนี้ราคาเหลือแค่25 บาทนะเท่านั้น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 โอ้โหมีเสียง slow ด้วยนะ มี slow นะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้าวปั้น แล้วก็อันนี้นะคะแฮมเบอร์เกอร์ มีเสียงอะไรขออภัยนะคะ นี่ก็เป็นส้มนะคะ เราไม่ได้ขายคู่ อันนี้เราขายอยู่10 บาท ส้มเราขาย15ข้าวปั้นเราขาย10 บาทนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ากองมาให้ดูกันเลยนะคะ ค่ะ นี่คือทั้งหมดเลยเนี่ย นี่นะทั้งหมดเลยนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ นี่คือทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะคะ บ๊ายบาย